สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเครื่องอัดฟางมือสองครับจากทางร้านลุงหงานะครับ วันนี้ หลังจากที่ได้ลงคลิปวิดีโอนะครับของอินเตอร์คันนี้ไปนะครับ ก็คืออินเตอร์430นะครับ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ หลังอัดเสร็จนะครับ เราก็ได้ล้างนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับ เพื่อเตรียมจะส่งลูกค้านะครับ อำเภอสตึกนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับคันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากนะครับ ที่เข้ามาซื้อเครื่องจากทางร้านเรานะครับ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆคันนะครับ อินเตอร์ 430 นะครับ ขนาดความกว้างก็จะประมาณ 2.50 เมตรนะครับ ใครที่มองเครื่องอัดฟางขนาดประมาณนี้นะครับ เอาไว้ใช้งานนะครับ ก็ มีอินเตอร์ 430 นะครับ อินเตอร์ 425 นะครับ ก็มีขนาดเท่ากันนะครับ เครื่องอัดฟางจากทางร้านนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ยี่ห้อ New Holland อินเตอร์และ Massey นะครับ ใครที่มองหายี่ห้ออื่นๆครับ ก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับ เครื่องอัดฟางจากทางร้านนะครับ ทุกคันนะครับ เช็คพร้อมใช้งานนะครับ สำหรับอินเตอร์นะครับจะมีโซ่เพียง 2 เส้นนะครับ เราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เลยนะครับ เรื่องโซ่นะครับ ไม่ต้องกังวลว่าโซ่เก่าโซ่ใหม่นะครับ เป็น เครื่องอัดฟาง อีกหนึ่งยี่ห้อนะครับ ที่เป็นที่นิยมนะครับ ของ คนใช้เครื่องอัดฟางนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่ดูแลง่ายนะครับ ราคาไม่สูงมากเกินไปนะครับ ตัวนี้เป็นมิเตอร์นะครับ มิเตอร์นับก้อนฟางครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สีนะครับลูกค้านะครับก็สามารถเลือกได้นะครับ สีนะครับสามารถเลือกได้ ไม่ว่าจะเป็นสีส้มนะครับ สีเขียว แล้วก็สีแดงนะครับ สีฟ้านะครับที่ มีลูกค้ามาซื้อจากทางร้านเราแล้วก็สั่งสีไปนะครับ ที่ตั้งของร้านนะครับ ถ้าใครยังไม่ทราบนะครับ ก็อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เส้นสุรินทร์สังขะกม.ที่ 19 นะครับ ก็สามารถ search หาใน Google Map ก็ได้นะครับ ก็พิมพ์ไปว่าลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ ยังไงนะครับก็ฝากนะครับ กดถูกใจแล้วก็กดติดตามช่องให้เราด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหาเครื่องอัดฟางก็ฝากร้านลุงหงานะครับ ไว้เป็นที่พิจารณาด้วยนะครับ เครื่องอัดฟางทุกคันนะครับ เราก็จะพยายามทำเต็มที่นะครับ อาจจะไม่ได้ดี 100% นะครับ แต่ยังไงก็ฝากกดติดตาม ช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ